สบายดี เอฟ ซี เนาะมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดหลามเอี้ยนเนาะนี่เอี้ยนนี่ตัวใหญ่ๆนี่ตัวนี้เป็นเอี้ยนธรรมชาติเด้อไปใส่เบ็ดได้นี่ใส่หอมเข้าไปเนาะ
โอ้ยเป็นไงรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
อืมครับครับมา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 สู่ขั้นตอนการฆ่าอันนี้เป็นขั้นตอนการสังหารเด้อนี่เราเกลือใส่เนาะว้ามันออกเนาะ
ยากบัดเอียน
คุบยากเนาะคุบเอียนเนาะอ่านี่ขั้นตอนการสังหารนี่ใส่เกลือแล้วก็คนเอานี่มกไว้ปะไว้หน่อยนึงเนาะเดี๋ยวมันจะตายเองตัวนี้เราปะไว้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะขี้มันออกหมดละเออ
โอ้เลือดไหล <laughs> อ๋อคือเอาลูกที่ตอกมีเลือดมันบ่ได้เลยนะพี่
เฮ็ดเลือดแปลงเอี้ยนซะว่าเนาะ <laughs> โอ้บ่เคยกินจักเทื่อยันโหดเกินเนาะ
อ่าเลือดตกโอ้เฮ็ดแท้คือแท้เฮ็ดแท้
เอาเอาคั่วแล้วก็มาล้างคืนเนาะมาสู่ขั้นตอนปรุงเครื่องแล้วบัดนี้มีกระเทียมหัวหอมมะเขือปลานี่สิต้มเนาะต้มปลาคอนี่สีมือเชฟเฮานี่อันนี้ท่านผู้ชม
ผู้เขาห่วง
<laughs> ผู้เสียจุดนี้จุดท่าลองซิม <laughs>
เอาเบกไก
นี่คือบ้างลามเด้อบ้างลามเอี้ยนนี่เราจะเจาะหูอยู่นี่นี่เจาะแต่ป้องเดียวเลยเนาะเป็นหูเนาะคันถ้าเจาะตัวนี้แล้วซอกเอี้ยนบ่เห็นแหละ
วางเดียวหัดเบิดบัวคือบ่เบิด
เป็นยังแบบว่า
เบิด
มันหนา
เบิ่ง
ไม่เดียว
ถ้าไม่ตู่วางขาวหลามเราเหลือบ่
เนื้อเนาะว่าหลาย
แม่จะเอาน้ำไม่ตู่นี้เฮ็ดสองอัน
ตอนนี้เกิดปัญหาอันใหญ่หลวงเนาะ <laughs> <laughs> บางตัวนี้มันทนความกดดันบ่ไหวมันแตกทางใน <laughs> ตัวนี้น่าจะบ่มีความรับประกันละเขาเอิ้นบ่ผ่านมาตรฐานแต่สิลองเบิ่งว่าได้บ่
แซ่บแซ่บ
อ่าๆผสมเครื่อง ใส่หอมเข้าไปเนาะ
ลงเครื่องแล้วพี่น้อง
อ่ะแล้วเราก็คนเล่คนเล่เนาะ
จงดีบ่าวเนาะจงหายเนาะล่ะ
เราอยากรู้ว่าเค็มบ่เค็มเราก็ซิมจากตอนจากหยังก่อนเนาะ
เอาไหม
อืม ได้ละ
เอาเงิน
จับใส่บัง โอ้ สะใจขนาดนี้
นี่ได้
มีการผิดพลาดทางเทคนิค
ผ่านเปลี่ยนใหม่เลย
<laughs> ตอนนี้มีช่องยูทูบเบอร์ถ่ายทำอยู่สองช่อง <laughs> ต้องได้ปาดนะเพราะว่า เข้าไปในมันขัดขวางการสัญจร
เออสิไปละไปได้บ่ไปเดี๋ยว
ต้องได้ตัดเป็นท่อน
กินเอียนเมื่อสิกินแม่เติมน้ำเข้าไปเลยเลยพี่น้อง ใส่น้ำแล้วมันจะซุกเลย ครับครับพี่น้อง
เอามามิ่งนี่ ฟืนบ่ต้องให้มันแห้งเนาะเดี๋ยวมันสิบ่สุกสิไหม้บังก่อน
เอาบังที่สอง ควร
เอาขี้อันนี้ไปอีกว่ะ ปลาปิ้งอยู่นอกนี่เนาะ
เออปิ้งอยู่นอก
อ่าตัวนี้ปิ้งปลานิลเนาะ คุ้มค่า เตาไฟเตาเดียว มีลามเอี้ยน ต้มปลาคอแล้วก็ปิ้งปลา อันนี้ขั้นตอนหั่นปลาคอเนาะ กลิ่นหอมมาละทั้งปลา ทั้งเอี้ยน นี่เป็นต้มปลาค่อเนาะนะ ต้มใส่ส้ม
โอ้ไม่ไหนผม
อ่าทอกใส่ทอกใส่
เวลาแล้ว
ถึงเวลาทอกละ
เอาเขาเลย
โอ้ที่เท่ว่ะดิ โอ้
บ่ทันออกที่บอกมันยังค้างอยู่คองคอตัว
บังแตกเลยวะ
เออแตกบางหนึ่ง
โอ้ คักเลย
เขาเฮ็ดเขาลามมาสู้อันหลานเขากิน
แน่สุดยอด
ค่ำ เวียนเฟืองค่ำ
คักเอาเข้ามาโอ้เดี๋ยวมาลองชิมก่อนพี่หน่อย คักๆนี่
เอามาชิมต้นใหญ่ๆนี่
โอ้อยู่ที่ไหนรสชาติเป็นยังไงเนาะ
เอาแกงปลานะ
อืมครับครับ
เอาแกงปลา
โอ้คักเลยพี่น้อย
อืม
ตัวใหญ่ๆเลย
บ่คาวเลยหอมหอมสุดยอด